คุณไตรสุรีไตรสรณกุลครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็ออกมาบอกครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาห่วงใยประชาชนครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยบุกจับการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์รวมกลุ่มกันดื่มแอลกอฮอล์มั่วสุมในแหล่งอบายมุขต่างๆเนี่ยหลายพื้นที่ทั่วประเทศนะไม่ใช่แค่พื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเกือบทุกพื้นที่เลยมีจุดแบบนี้กันก็คือ
อืม
กิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อโควิด สิบเก้า เนี่ยยังคงมีการจัดอยู่ด้วยการลักลอบและเป็นการฝ่าฝืนครับตามข้อกำหนดตามความในมาตรา
ครับ
เก้า แห่งพรกฉุกเฉินปี สี่แปด นะครับ ท่านรองโฆษกครับก็บอกว่าท่านนายกเนี่ยก็ได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติตลอดจนจังหวัดท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยให้ทำงานอย่างบูรณาการเพื่อป้องกันการรวมกลุ่มในลักษณะสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ไปตรวจสอบสถานที่ครับว่าสถานที่ไหนเนี่ยมักจะเป็นที่รวมตัวกันในการจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรือไปเล่นอบายมุขอะไรต่างๆให้ดูเป็นพิเศษครับถ้าเจอการกระทำความผิดให้ดำเนินคดีตามกฎหมายครับห้ามละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยเด็ดขาดไม่อย่างนั้นเจ้าหน้าที่จะมีความผิดด้วยและหากเจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจทำให้เกิดการมั่วสุมต้องถูกลงโทษอย่างเด็ดขาดเช่นเดียวกันครับรัฐบาลก็ขอให้ประชาชนครับช่วยกันหน่อยครับช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลถ้าเจอเหตุการณ์ที่ไม่ชอบมาพากลมีการมั่วสุมกินเหล้าปาต้งปาร์ตี้หรือว่าเล่นการพนันในพื้นที่ใกล้บ้านท่านนะครับอย่างเช่นห้าทุ่มเที่ยงคืนกันแล้วเอ๊ะทำไมบ้านนี้เปิดไฟสว่าง
อืม ครับ อืม ครับ เออ ทำไมมอไซค์จอดเต็มเลยอะหน้าหน้าประตูบ้านนี่
เออกองแกง
โอ้โฮ มาออกันเต็มเลย
เออกองแกงกองแกงเฮกันเป็นระยะเนี่ยอันเนี้ยใช่แน่นะครับถ้าเจอแบบนี้เนี่ยก็ต้องแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
<chuckles> เออ ครับ อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญต้องขอความร่วมมือประชาชนครับมีจิตสำนึกกันหน่อยนะครับให้หลีกเลี่ยงการรวมตัวรวมกลุ่มการทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด
อืม
สิบเก้า ด้วยนะครับ